ครับวันนี้เราก็มาเปลี่ยนล้อ ขออภัยครับ เปลี่ยนลูกปืนล้อ รถยนต์กันนะครับ ก็ เป็นอะไรที่บอกว่า ทำไม่ยากนะทำง่ายนะครับ แต่ว่าทำนานหน่อยนะครับ เพราะว่า ไอ้ปิ้นล็อกตัวนี้ครับ มันจะออกยากนะครับ อันนี้ก็เป็นซุ้มล้อรถยนต์นะครับ ตัวนี้ก็เป็น spacer มันเห็นไหมเป็นดุมล้อนะไอ้5รูอะไรเนี่ย5รู6รู4รูที่ใส่ล้อแม็กอะนะครับ ของรถยนต์นะครับ วันนี้มางานใหญ่เลยงับงงๆเลย ไม่ได้ทำรถใหญ่มาก็ น่าจะ10 ปีแล้วอะตั้งแต่สมัยเรียนเทคนิคอะครับ สมัยเรียนกับอาจารย์สมบูรณ์นะครับโอ้โห จำแม่นเลยครับ อาจารย์ ให้เปลี่ยนจระบีล้อวิ่งไปล้อหลุดที่บ้านสิงห์ผมจำแม่นเลยขำฮาเลยครับ เพื่อนๆเกือบตกกันทั้งห้องนะครับ ดีนะครับว่าโอ้โห อาจารย์นะครับ ไม่ให้คุณพระลงโทษอย่างหนักนะครับ ดีว่าให้อภัยนะครับ ก็ออกยากมากครับกิ๊บตัวนี้ยังอยู่ในความทรงจำเลยครับโคตรแข็งเลยครับกิ๊บล็อกตัวนี้ครับ ใครมีวิธีออกง่ายๆอย่าลืมแชร์ผมดูด้วยนะครับเพื่อนๆเพราะว่า พักนี้ครับ อะไหล่รถยนต์มาทำบ่อยมากนะครับ งานกลึงรถยนต์เนี่ยมาบ่อยมากเลยนะครับ ปีหน้าว่าจะซื้อที่เจียจานรถยนต์แล้วครับเจียจานเบรกนะ ใช้แท่นกลึงเจียไม่ไหวครับ นานมากเลยครับ นี่อันนี้ครับก็ยังเอาไม่ออกนะครับกิ๊บนะครับ แข็งครับแข็งมากเลยครับ แข็งจัดเลยนะครับ พยายามอยู่ครับ ครีมธรรมดานี่ ถ้าข้อไม่แข็งก็เอาไม่ออกเลยนะครับ อันนี้ผมใช้ครีมล็อกแทนนะครับเพื่อนๆ ใช้ครีมล็อกบีบนะครับ ก็ยังไม่ค่อยจะออกเลยเห็นไหม ความแน่นของมันนะครับ โอ้โห จะออกอยู่แล้วนะครับ นี่ครับเอาออกยากจริงๆครับ ปิ้นนะครับตัวนี้ เดี๋ยว ผมให้ดูครับ ตอนนี้ก็ ทำการเอาออกอยู่ครับ นี่สกัดลากออกมาอย่างนี้เลย นะครับ จะหลุดก็ไม่หลุดนะครับ แต่อย่าให้มันหุบเข้าไปได้นะครับ มันหุบเข้าไปได้นี่งานงอกเลยนะครับ ดึงยากมากแข็งมากเลยครับ ปิ้นอะไรก็ไม่รู้ครับนี่ ค่อยๆแงะแงะแงะแบบนี้ครับ นะครับค่อยๆแงะออก ฮะ
ลงยัง
อะไรนะ
ลงหรือยัง
ลงแล้ว
ลงแล้วใช่ไหมแต่
ใช่ครับ
ลงเนี่ยที่พี่ต้นถ่ายเนี่ย
ใกล้แล้วใกล้แล้วอุ้ยโอ้ยคิ้วแทบแตกครับ คิ้วแทบแตกครับโอ้ยเดี๋ยวอ่ะ
โอเค
ออกแล้ว คิ้วแทบแตกเลยนะครับ แน่นอนจริงๆ อ้าวมาต่อครับ
แล้ว
ของจริงครับอันนี้
อะไรต้องเดี๋ยวพี่เอา
เดี๋ยวค่อยคิดครับพี่
เราจะได้เอาตังค์ออกมาเลย
อ๋อไม่เกิน500อ่ะ นี้ก็เดี๋ยวอัดออกต่อเลยนะครับ
อืม
โหยเสียงครับ ฟังแค่เสียงนะครับ
จะแน่น
ก็รู้แล้วนะครับ ว่าแน่นจริงๆนะครับ
จอม จอม
ครับผม
อันนั้นไม่ต้องมาถ่ายที่นะลงใช่ไหม
ใกล้แล้วใกล้ลงแล้ว
ใกล้ลงใช่ไหม
ใช่
เมื่อกี้ลงแล้วจะได้ดู โคตรเสริมเลย
เอาละครับ ใกล้แล้วนะครับ โหย หลุดแล้วนะครับ นี่กล้องสั่นเลยนะครับ
กล้องปัดทุกครั้งอะ
โอเคใช้ได้ครั้งนะนานอยู่ นี่ครับ
ใกล้จะลงใช่ไหม
ยี่ห้อหนึ่งของอะไรโยโกที่
โกโย่
โคโยโคโย
ดีไหม
แม่ ถึงมันใช้นะ ไม่ผิด
เอาละครับ
โอ้ยพี่บ้ามพอได้เร็วมั้ง
ยังไม่เสร็จเลย
ไปวิ่งเร็วๆมั้งจะวิ่งเย่แล้วเนี่ย
อือฮึ
จะวิ่งขนาดไหนรู้ไหม ดาวคาเลย จะวิ่งไปกรุงเทพ
รอก่อนแป๊บนึง
ไม่ได้ ได้ แต่กล้องลงเลยด้วยจะดู
อ้าวมาดูกันต่อนะครับ อันนี้ก็จะอัดเข้า
ให้
กำลังจะอัดเข้าแล้วนะครับ ปึ๊บ แน่นดีนะครับ
กันนั้น
อ้าวสดแล้วนะครับ ทีนี้ก็มาดูการใส่กิ๊บล็อกกันนะครับใส่โคตรยากครับ
อีกล้อทุกแพ้
ตอนใส่ยากกว่าตอนออกนะครับ
อีกล้อหัว
นี่ครับ ไม่มีครีมอะไรบีบได้เลยนะครับตอนนี้นะครับก็ไม่ใช้แล้วครับเพราะว่ามันแข็งเหลือเกินนะครับ ก็จะใช้นี่ครับ แท่งเหล็กนะครับ ที่กลึงมาโดยเฉพาะนะครับ ใส่เข้าไปอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราดันนะครับ เราเอียงไปทางนู้นนะครับเราเอียงไปทางทิศบุรพานะครับตะวันออกนะครับ นี่ พอเอียงเสร็จปุ๊บนะครับเดี๋ยวพอเวลาเรากดนะครับมันจะค่อยแอนกลับมาทางนี้เพราะว่าผมกดทางนี้เหล็กมันเอียงทางนี้นะครับเดี๋ยวมันจะค่อยกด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 เข้าไปนะครับ เดี๋ยวดูว่า จะเข้าอย่างที่คิดหรือเปล่านะครับ เหล็กเลื่อนแล้วครับโอ้โห เอาใหม่ครับ ก็ อาจจะผิดเส้นศูนย์สูตรไปนิดนึงนะครับ ละตีจูดยังไม่ได้นะครับ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่นะครับ
ไหนวะอันเนี้ย
นี่ครับ ก็ หมุนนะครับ หมุนเข้าไปแล้วนะครับ นี่ครับ ก็เข้าไปแล้วครึ่งหนึ่งนะครับ ขยับอีกนะครับโอ้อันนี้หลุดนะครับหลุดออกมานะครับขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับ
โอ้ย
ทีนี้ก็จะ
เหนื่อยแล้วเนี่ย
ใช้ค้อนกับสกัดนะครับ ค่อยๆเคาะเข้าไปนะครับนี่ครับ เราดันไว้แล้วนะครับเนี่ยเข้าไปแล้วครึ่งหนึ่งเห็นไหม เราดันไว้แล้วนะครับไม่ต้องกลัวมันจะหลุดอีกแต่ถ้าเราไม่ใช้อะไรดันทับไว้อย่างเงี้ยนะครับ มันจะเข้าไม่ได้เลยมันจะเข้าออกเข้าออกเด้งเข้าแล้วก็เด้งออกเด้งเข้าแล้วก็เด้งออกเพราะว่าเป็นธรรมชาติของกิ๊บล็อกมันจะถ่างตัวตลอดเวลานะครับเนี่ยเวลาผมอัดนะครับสังเกตดู นะครับ ว่ามันจะลงตามแรงกดเลยนะครับแต่มันลงเองไม่ได้หรอกต้องใช้สกัดช่วยอย่างเงี้ยเห็นไหม เนี่ยครับก็ค่อยๆเคาะไป นะครับ เราก็อัดเข้าไปนะครับนี่เห็นไหมพอเข้าปุ๊บเด้งปึ้งเลย เสร็จเรียบร้อยนะครับไม่ต้องไปนั่งงัดถ้ามือแหกนะครับของผมเนี่ยแหกไปแล้วนะครับเดี๋ยวดูเลือดเดี๋ยวดูเลือดเนี่ยครับของจริงนะครับเนี่ยครับเลือดไหลไปแล้วนะครับ
ไปจำดูหน่อยไหน
เจ็บก่อนนะครับเพิ่งจะรู้วิธีนะครับ
จำไหนอยู่ไหน เพจอยู่ไหนดูหน่อย
อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับฝั่งนี้นะครับ ฝั่ง
ลูกเบิร์ดอะ
ฮะ
จำ
ใช่ครับ ฝั่งต่อไปนะครับก็เป็นการเอาลูกปืนตัวนี้ออกนะครับเดี๋ยวจะใช้ที่ช้อนข้อเหวี่ยงมอไซค์นี่แหละออกนะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันครับ
ตามหน่อยดูเพลงหน่อย
แป๊บหนึ่งนะครับ
ดูเพลงหน่อยดิแม่
แป๊บหนึ่งนะครับ
ดูเพลงหน่อย
ระวังหัวแตกนะ ระวังหัวแตกนะหนุ่ม อย่าหัวมาใกล้พี่นะ
ไหนดูเพลงหน่อย
พี่ตีไม่ค่อยดูเลยนะ ยังไม่เสร็จเลยพี่ ฮะ ยังไม่เสร็จครับ <laughs> มีงานด่วนมาครับ ตั้งแต่บ่ายไม่ได้ทำเลยครับมีงานด่วนมา ตอนนี้ก็เป็นที่ช้อนมอไซค์ นะครับนี่ที่ช้อนเข้าเหวี่ยงเข้ามาช้อนลูกปืนได้นะครับนี่ครับ ช้อนออกจากล้อได้ นะครับแบบนี้เลยนะครับง่ายเลย อ๋อโอเคเรียบร้อยนะครับ หลุดแล้วนะครับ เรามาอัดเข้ากันครับ
โอ้ย เรื่องมันอยากตรงนี้ได้ไหม
เรามาอัดเข้ากันครับตอนนี้ โอ้ย ทางผิดครับทุกคน โอ้โหดีนะอัดไป2ทีนะครับ อัดทางผิดเฉยเลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวออกก่อนนะครับกลับทางก่อนนะครับ เกือบไปแล้วนะครับเกือบไปแล้ว ดีนะยังไม่ถลำลึกนะครับ เข้าแค่จุ่มๆนะครับ
อันนี้หลุด อันนี้หลุด ไม่ผิดเหรออันนี้หลุด เนี่ยหลุด โอ้ย
นี่ครับโอ้โห ดีนะครับอัดไป2ทีนะครับ ติดลูกปืนเลยโอ้โห ต้องเอาออกก่อนนะครับ อัดข้างหนึ่งก็อยู่ประมาณ15 นาที20 นาทีเพื่อนๆนะครับไม่เกินนี้ครับ เกินนี้ลูกค้าบ่นแล้วครับ ทำนานนะครับ ทำนานการช่างนะครับถ้าเกินนี้นะครับ โดนบ่นเละนะครับ ต่อไปก็ จะประกอบแล้ว นะครับ เปลี่ยนข้างก่อน นะครับ เมื่อกี้วางข้างผิดนะครับ มันก็จะ ทุลักทุเลหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่า ด้วยขนาดที่หนัก แล้วก็ความใหญ่นะครับ ของ ชิ้นส่วนรถยนต์นะครับ เราก็รับทำให้นะครับเพราะว่า ลูกค้าไม่รู้จะไปทำที่ไหนนะครับ เราเป็นโรงกลึงนะครับเราก็ต้องทำได้ทุกอย่างนะครับ ไม่ทุกอย่างก็ต้องเกือบทุกอย่างนะครับเพราะว่า ต่อไปแล้วก็ คงจะต้องรับกลึงทุกอย่างนะครับมองดูแล้ว นะครับเพราะว่าจะกลึงแต่มอไซค์อย่างเดียวคงไม่ได้แล้วแหละนะครับ เพราะว่ามาสักขนาดนี้แล้วนะครับ <laughs> ดันลงไปแล้วนะครับ
โยกไปโยกไปโยก
ใครมีรถยนต์นะครับ ว่างๆถอดมาได้นะครับ เอามาเปลี่ยนลูกปืนล้อได้นะครับของใครที่วิ่งล้อเสียงดังสั่นๆสายๆนะครับ แล้วก็พวกบูทลูกยางปีกนกนะครับลองถอดเช็คดูนะครับ เผื่อจะเป็น แบบคันนี้ก็ได้นะครับคันนี้เขาวิ่งจน สึกหรอเสียจน ต้องบอกว่า จาระบีนี่แห้งหมดเลยครับจาระบีหายหมดเลยครับวิ่งจาระบีแทบจะไม่มีอยู่แล้วครับในล้อนะครับ วิ่งอีกหน่อยก็คือว่าลูกปืนล้อแตกหมดนะครับ เขาใช้จัดครับเพราะว่าคันนี้เป็น รถวิ่งส่งของเก่านะครับ โอเค เราก็จะดันเข้าไปอีกนะครับ เรื่อยๆ จนมันสุดแหละนะครับ นี่ก็ยังไม่สุดนะครับ ลูกปืนมันยันก่อนนะครับ ลูกปืนมันยันข้างล่างนะครับ ก็ต้องเอาครกของมันอะ
พวกมัน
มาใส่นะครับ
ไม่โอ้ใส่เลย
นี่อ้าว อันนี้ของเขาเลยนะครับ
โอ้ยโอ้ย
แผ่นปิดกันสนิมเข้ากันฝุ่นนะครับ นี่
เข้าไป
ดันเข้าไปเลย
เข้าไป
นะครับ นี่ดันเข้าไปเลย
เข้าไป มันก็มี
ปึ๊บสนิทแล้ว
จะในทุกที
นะครับฮะ
จะในทุกที
<laughs> สนิททุกทีนะครับตากล้องมีแซวครับอยู่ข้างหลังครับนี่ครับเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ
นี่
หมุนได้
อยู่นี่นี่
นะครับวิธีเช็คก็ ล้อมันใช้หมุนใช่ไหมล่ะเราก็หมุนดูนะครับหมุนดู นี่ครับแล้วก็หมุนดูนะครับ นี่มันยังมีจาระบีอยู่นะครับ มันก็จะตึงๆเงี้ยแหละพอใส่แล้วมันก็จะลื่นนะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับงานใหญ่วันนี้นะครับโอ้โหใหญ่จริงๆนะครับนี่ครับ อะไหล่รถยนต์ทั้งนั้นเลยนะครับวันนี้ นะครับ มอไซค์ ก็มีแต่เสร็จหมดแล้วนะครับอันนี้ก็เลยรับทำรถยนต์ตอนเย็นต่อเลยนะครับ